พี่เจมาเอาเสื้อมาให้ครับโอ้โหดีใจมากรับเซ็นให้ผมด้วย พระที่พี่เจบูชาอยู่ที่คอนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
อ๋อ อันนี้หลวงพ่อขิงที่ไม่รู้ปีอะไร
ครับครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
องค์นี้นะต่ำกว่า10 ล้านไม่ต้องขาย ให้เจไปองค์นะ
มีเกมให้ร่วมสนุกกันของรางวัลเนี่ยเป็นเสื้อทีมฟุตบอลของเอ็มหัตถ์เทพ FC นะฮะตัวเนี้ยมีลายเซ็นพี่เจด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเช่าพระหน้าร้านนะครับและที่สำคัญเลยวันนี้นัดพี่เจชนาธิปไว้นะครับซึ่งพี่เจเนี่ยจะมารับพระในวันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเหมือนช่วงที่เขาหยุดพักผ่อนเนอะเพราะว่าที่เจลีกเขาไม่มีเตะนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมต้องแจ้งเตือนอย่างนี้ว่าปัจจุบันนะครับมีเพจปลอมที่เขาเอาหน้าตาผมเนี่ยไปทำกล่องสุ่มนะฮะผมบอกเลยว่าผมไม่มีกล่องสุ่มผมไม่ขายทองไม่ขายข้าวสารแล้วก็ไม่ขายกล่องสุ่มนะฮะถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่นั่นคือของปลอมไม่ใช่ผมฝากกดรายงานกดสแปมด้วยถ้าถามว่าหน้าตาเพจปลอมเป็นยังไงและเขาทำรูปร่างยังไงอย่างนี้เลยครับนี่นะฮะเขาจะประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นรูปหน้าตาผมนะครับแล้วก็ออกมาขายกล่องสุ่มนะครับ999อะไรของเขาแล้วก็จะแบบได้เงินล้านอะไรไม่รู้นะฮะซึ่งบอกเลยไม่มีนะครับถ้าเจอเนี่ยเป็นโจรนะครับฝากบล็อกฝากกดรายงานด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งครับระหว่างที่คลิปนี้กำลังออนอยู่นะฮะบางทีเราจะเจอโฆษณาขึ้นอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่ผมที่เห็นโฆษณานี้คือเพจปลอมเขายิง ad นะครับยิง ad ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเด้งอยู่ในใต้คลิปของผมนะฮะอย่าเผลอไปกดนะครับเพราะกดไปแล้วเนี่ยเขาจะหลอกให้โอนตังผมไม่มีนะฮะถ้าเจอแบบนี้ฝากกดรายงานกดสแปมด้วยถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับไม่ต้องไปหาตัวเลยว่าโจรอยู่ไหนอยู่ดีเด้งมาหาเราฝากทุกท่านนะฮะจริงๆคนดูคลิปเนี่ยเป็นล้านคนเลยกดคนละ1สแปมหรือว่าคนละ1รายงานเชื่อผมนะฮะเพจปลิวแน่นอนและที่สำคัญตอนนี้ผมกำลังดำเนินคดีอยู่แต่ต้องใช้ระยะเวลาและหลักๆเลยนะฮะสุดท้ายนี้ผมจะบอกว่าถ้าเราเจอลิงก์แบบนี้มาปักใต้โพสต์เมื่อไหร่เป็นลิงก์ที่แบบว่าสนใจทักไลน์สนใจสอบถามได้มีลิงก์ไลน์แบบนี้คือโจรนะครับผมก็จะไม่ปักลิงก์ไลน์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์เหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ยโจรมาหลายรูปแบบมากนะครับเพจปลอมมีเต็มเลยถ้าไม่เชื่อลอง search เอ็มหัตถ์เทพดูนะครับเราจะเห็นว่ามีชื่อเอ็มหัตถ์เทพเป็น10 คนเลยของปลอมเต็มเลยครับนะฮะก็ระวังด้วยแล้วกันประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรอรับชมว่าวันนี้จะมีใครเอาพระมาปล่อยบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพี่เจครับ
พี่เอ็มสวัสดีครับสวัสดี
วันนี้
พี่
พี่เจมาเยี่ยมเยียนถึงที่ร้านนะครับก็ขออนุญาตพี่เจทำคอนเทนต์เลยฮะเป็นเหมือนการพูดคุยกันนะฮะ
เชิงฟุตบอลกับเชิงพระเครื่อง
พระเครื่อง ยังแปลกใจอยู่ว่าคืออย่างพี่เจชอบฟุตบอลเนอะ
ครับ
ทำไมช่วงหลังๆพี่เจมีมาเช่าพระบ้างอะไรเงี้ยคือขออนุญาตสอบถามหน่อยฮะ
ก็ คือผมรู้จักกับพี่เอ็มจาก YouTube ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ใช่สายนี้
ครับ
พอมันมีอยู่ที่มันเหมือนสุ่มอะแล้วมันเปิดเข้าไปปุ๊บดูแล้วสนุกใช่ไหมพอดูสนุกมันก็เด้งขึ้นมาต่อ
อ๋อ
ช่วงโควิดอะไรเงี้ย
ดันเอานิ้วไปโดนแล้วมันก็เด้งขึ้นมา
แต่คือ
พอเด้งขึ้นมาปุ๊บก็ต้องดูแล้ว
ต้องดูสนุกไงได้คุยกับทั้งเขาเรียก
ครับ
EP เก่าๆและยิ่ง
ครับ
EP หลังๆอะเริ่มช่องเริ่มคนดูเยอะแล้วก็ไปหลายๆคนที่แบบไปดูพระอะไรเงี้ยหรือว่าเขามาดูพระ
ครับ
ที่นี่แล้วก็เหมือนแบบคำพูดพี่เอ็มเขาพูดจาเพราะด้วยแล้วก็เลยน่าฟัง
อ๋อครับ
แล้วก็
มีเอาพระมาดูบ้าง
ใช่แล้วก็บาง
แท้บ้างไม่แท้บ้าง
แท้บ้างไม่แท้พอเขาพระไม่แท้
ผสมกันไป
ก็เขาก็เสียใจนะเพราะเขาคิดว่าเขาแท้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาที่เขามาเขาก็ชอบพี่เอ็มกันทั้งนั้นแหละ
โอ้ครับขอบคุณพี่เจมากครับจะบอกว่าผมก็ติดตามพี่เจมานานมากครับคือตั้งแต่ช่วงที่แข่งอยู่ที่เจลีกแล้วครับคือลุ้นแชมป์ผมก็นั่งดูประจำเลยนะบางช่วงก็จะแบบ
ใช่ไหม ครับ
จะไลฟ์สดละเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะก็พยายามจะดูให้นานที่สุด ต้องบอกว่าเป็นคนแรกๆเลยที่ไปเล่นอยู่ที่เจลีกนะฮะ
เป็นคนแรกเลยครับ ครับ
แล้วก็
มีพี่อุ้ม
มีพี่อุ้ม
พี่มุ้ยธีรศิลป์
ครับ
แล้วก็มีเช็คสุประโชคไปอยู่
อ๋อที่ซัปโปโร
ครับ
ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่เจเลยว่าเวลาเราไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นเนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดอะ สภาพจิตใจ
ครับ
ถ้าจิตใจเราไม่เข้มแข็งเนี่ยผมว่าอยู่ไม่ได้ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตามผมว่าอยู่ไม่ได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ผมแบบรู้สึกปลาบปลื้มพี่เจว่าคือเขาสามารถไปอยู่ที่นั่นได้
ขอบคุณครับ
คือคนไทยคนเดียวฮะไปอยู่ในท่ามกลางคนต่างชาติใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
จะค่อนข้างที่จะต้องใช้ความใช่กดดันด้วยแล้วก็มีการแข่งขันในนั้นด้วยบอกเลยครับไม่ง่ายแน่นอนฮะ
กดดัน เดี๋ยวผมจะเล่า
ครับ
ที่ผมได้ตัดสินใจ เข้าไปดูช่อง PM ไลฟ์สดผมก่อนนั้นนะผมไม่เคยรู้ไหมใครบอก
ครับ
พี่อุ้มธีรทร
อ๋อ
ดูอยู่ตอนนั้นเขาเช่า
เหรียญพัดยศ
พัดยศ
เสมาหลังพัดยศ
ใช่แล้วเนี่ยมึงพิมพ์เลยหาพี่เอ็มอ่ะมึงพิมพ์ไปเลย เดี๋ยวเขาก็ให้มึงนี่ผมก็เลย ไปดูพี่ประมูลแต่ผมอะอินเทอร์เน็ตแม่งช้ากว่าพี่อุ้ม
ครับ
ผมจะเอาพี่อุ้มแม่งกดไปก่อนชิงหน้า
ครับ
เดี๋ยวมึงรอคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ตอนนั้นเขาเช่าอะไรมีทั้ง
คือพี่อุ้มจะเช่าเหรียญกลมกลาง แล้วก็มีพวกปกมะขาม
ปกมะขามให้ลูกเขา
ใช่ครับแล้วก็มีเสมาหลังพัดยศ
ใช่เราจะไปซื้อแบบหลังบ้านพี่เอ็มเขาก็ไม่รับอีกเพราะต้องตามกฎกติกาผมก็เลยพี่อุ้มฝากกดให้หน่อย ล้อแม็ก
อ๋อครับ
ผมก็ได้ล้อแม็กเนื้อนวะ ไป
เนื้อนวโลหะไปองค์หนึ่ง
ใช่
ครับ
ตอนนี้ผมก็ดูเองมีอยู่วันหนึ่งอะที่ผมเช่าผมก็เลยตัดสินใจดูประมูลมาประมาณ น่าจะเกือบเที่ยงคืนของญี่ปุ่นอะ4 ทุ่ม
โอ้โห ดึกเลยนะ
ดึกแต่อีกวันหนึ่งไม่ซ้อม
อ๋อครับ
เราก็ กัดฟันแล้วแบบอยู่คนเดียวอะวันๆไม่ทำอะไรหรอก YouTube ดูนู่นดูนี่แล้วก็ดูประมูลเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มโมโหแล้วประมูลกันเยอะใช่ไหมหมั่นไส้หมั่นไส้พี่เอ็มครับ
<laughs>
ผมต้องการ ปิดตาเงินล้านเกสรองค์นี้ ตอนนั้นน่ะ พี่เอ็มให้เลือกระหว่าง เกสร
กับใบลาน
กับใบลาน
ครับ
แล้วก็พวกแฟนคลับก็ผมก็ไม่รู้ว่าดูไม่เป็นเอาอะไรดี
เชียร์พี่เจเอานี้เอานี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ก็บอกเกสรครับพี่เอ็มก็เลยไปเปิดเอาในเซฟให้
อ๋อ
เสร็จปุ๊บผมก็เลยพี่เอ็ม ปิดเท่าไหร่พี่ผมขอ400,000แล้วผมก็เลยปิด400,000วันนั้นแล้วพี่เอ็มก็ใจดีต้องพูดว่าพี่เอ็มเขามีความเมตตาเขาส่งมาถึงญี่ปุ่นเลยนะผมบอกไม่ต้องส่งมาได้ผมเกรงใจผมเช่าได้อะไรเงี้ยแต่พี่เอ็มก็ไม่เป็นไรนะพี่เจ
ครับ คือดอกเนี้ยอยากให้จริงๆครับพี่เจ
อยากให้คือผมไม่เคยรู้เรื่องพระขนาดแต่พี่เอ็มให้ผม อันนี้ให้จริงๆนะผมไม่เสียอะไรสักบาทเลยพี่เอ็มให้ผม
ครับ
ต้องขอบคุณมากๆคือแบบ
ครับ คือเดี๋ยวขออนุญาตบอกอันเนี้ยคือต้องบอกว่าถ้าพี่ๆท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะครับแล้วก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะจะรู้ว่าตะกรุดที่มีมูลค่าสูงอ่ะจะเป็นตะกรุดพวกดอกสาลิกาดอกสั้นจะแพงกว่าดอกยาวอย่างเนี้ยเป็นเนื้อทองแดงเขาเรียกว่าเป็นตะกรุดสาลิกาแล้วดอกเนี่ยเป็นดอกที่อยู่ในหนังสือด้วยผมอ่ะทำหนังสือรวมวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะแต่ ดอกเนี่ยจะไปอยู่ในหนังสือเล่มหน้าซึ่งผมก็เห็นตอนนั้นพี่เจเนี่ย กำลังจะลุ้นแชมป์ผมก็คิดว่าให้พี่เจไว้เป็นพุทธคุณเพื่อให้แบบเขาเรียกว่ามีขวัญและกำลังใจนะฮะแล้วผมเชื่อว่าปีนี้มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์แน่นอนนะครับก็เลยมอบ
ลุ้นมาแล้วขอแชมป์ได้ไหม
เอาโทษทีฮะมีโอกาสได้แชมป์แน่นอนเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะลุ้นแต่ปีเนี้ยผมว่าต้องแชมป์อย่างเดียวอยากให้พี่ๆ
ลุ้น
FC ทุกท่านนะ ช่วยกันเชียร์พี่เจด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่พี่เจปิดพระไปอ่ะ ช่องบิ๊กแชมป์อ่ะเขาเอาไปลงด้วยนะ
พี่แชมป์เหรอพี่แชมป์ช่อง YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับเขาเอาไปลงว่าเหมือนกับว่า พี่เจเหมือนเช่าเครื่องรางของขลัง
ตัวของชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับเพิ่งจะมีการเช่า พระดังนะครับซึ่งเป็นหลวงปู่โต๊ะนี่แหละครับคุณผู้ชม
เหมือนไทยรัฐก็เอาไปลงพี่
อะไรเงี้ย ไทยรัฐตรงนี้เหรอ
ตอนที่ผม ใช่
คือ
ผมมาสายนี้ซะแล้ว
คนก็เลยรู้จักต้องขอบคุณพี่เจนะคือ
โอ้ยไม่เลยคนพี่ดังอยู่แล้ว
คนรู้จักผมด้วยนะว่า พี่เจยังมาเช่าพระผมเลยแล้วมีอันนึงพี่เจหลังจากที่พี่เจเช่าเงินล้านไปอะเชื่อไหมครับช่วงนั้นเนี่ยคนเนี่ยเช่าปิดตาเงินล้านตามพี่เต็มเลยนะ
ครับ จริงเหรอ
แต่เขาไม่ได้เช่าในไลฟ์สดเลยเขามาที่ร้าน
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าจะเอารุ่นเงินล้านเอารุ่นที่พี่เจเช่าเขาตามพี่เจด้วยนะแล้วข่าวมันออกอันนี้เรื่องจริงฮะถามน้องๆที่อยู่ที่ร้านได้
จริงเหรอครับ แล้วก็ผมเองตอนที่เช่าอ่ะคือไม่ได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็นั่นคือ real time เลยสดๆพิมพ์สดๆแค่นั้นเลย
จำได้เลยพี่เจบอกว่าขอสวยๆเลย แบบองค์เดียวจบเราก็ต้องไปหาพระที่เก็บมาให้เพราะว่าเดี๋ยวได้ไปเนี่ยไม่สวยเดี๋ยวอายเขา เดี๋ยวพี่เจไปให้ใครดูบอกว่าของเอ็มหัตถ์เทพอุ้ยทำไมไม่สวยเลยเสียชื่อ
เสียชื่อ
ก็เลยต้องไปหาของสวยพี่เจนะครับ
สุดยอด
แล้วก็พี่เจก็หายไปประมาณโอ้ยเป็นเดือนเลยพี่แล้ววันนี้เพิ่งว่างมารับ
ใช่ต้องก็เพิ่งกลับมาเดือนก็พาครอบครัวไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่คือถ้ารับปากมาอยู่แล้ว
แล้วในใจผมคิดนะผมคุยกับน้องอันนี้คือไม่ได้บอกพี่เจผมอยากได้เสื้อพี่เจมากผมยังบอกน้องเลยว่าถ้าผมไปสั่งซื้อเสื้อได้ที่ไหน
ไม่มี
จะพอใจพี่เจเซ็นน้องบอกว่าหาซื้อไม่ได้พี่ไอเราก็คิดว่าโอ้ไม่ได้แน่เลยว่ะวันนี้พี่เจมาเอาเสื้อมาให้ครับโอ้โหดีใจมากแล้วเซ็นให้ผมด้วย นี่ บอกเลยฮะ
นี่เสื้อเก็บ player นะครับ
คือเป็นยังไงนะครับพี่
ที่ไทยขายตัวละ 7,000 บาท
นี่ที่ไทยขาย 7,000 บาทพอมีลายเซ็นพี่เจครับผมจะขาย 30,000 ครับล้อเล่นนะฮะนี่ผมชอบเลยอันนี้ผมใส่เตะบอลได้ไหม
ใส่ได้แล้วแต่พี่เลย
แล้วตัวนี้มันจะลอกไหมฮะ
ลอกแล้วก็เซ็นใหม่
โอ้ยนานๆเจอพี่ทีนึงอ่ะ
ไม่เอาไว้เอามาใหม่
มีโอกาสได้เจอเดี๋ยว
ตามไปโตเกียว
ไปไกลเลยอ่ะนี่นะฮะผมต้องบอกเลยตัวนี้มีมูลค่าสำหรับจิตใจผมมากเลยนะครับ
มันมีคุณค่ามากกว่านะ
มันมีคุณค่ามากกว่าเงินครับเงินก็ซื้อผมไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
ถ้าไม่มากพอ
พี่เจรับมุกอย่างพี่เจเนี่ยทำไมถึงแบบอยู่ดีมาสนใจพระเครื่องได้ไงฮะ
จริงๆเจต้องพูดว่าผู้ใหญ่ให้พระผมเยอะหลวงปู่ทิมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับ อ๋อเป็นสายของนครปฐม
ยอดธงอ่ะ ใช่หลวงนครปฐม
เพราะเห็นพี่เจเอาลงหน้าเพจบ่อยเลยครับมีช่วงหนึ่ง
ใช่ ชอบ
ครับ
แล้วคนก็สนใจเยอะเรารู้สึกดีใจเรามีพระดีเว้ยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวต้องถามก่อนพี่เจพระที่พี่เจบูชาอยู่ที่คอนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
อ๋อ อันนี้หลวงพ่อละขิงที่ไม่รู้ปีอะไรเจตอน5 ขวบคือเจไปเล่นตักดินรถตักดินแบบเด็กๆอ่ะก็ไปตักดินอยู่หน้าบ้านมันจะมีกองทรายที่เขาเอามาใหม่
ครับ ครับ
และพ่อผมก็ ทำขนมอยู่หน้าบ้านเขาเห็นเจตักอะไรวะ แล้วพ่อเดินมาดูเฮ้ยนี่พระนี่หว่าเลี่ยมทองตอนนั้นเลี่ยมทองนี่หลวงพ่อพอไปให้ดูนี่หลวงพ่อละขิงนี่และพ่อผมอ่ะขอหลวงพ่อละขิงให้ผมเป็นลูกหลวงพ่อตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
อ๋อ
นั่นก็เป็นที่มาแต่พ่อเพิ่งจะยอมให้ผมใส่เพราะเขากลัวหาย นี่คือเรื่องจริงเลยแบบไม่ได้แบบอำเลย
ตั้งแต่5 ขวบโอ้โห
ตั้งแต่ 5 ขวบ
กี่ปีแล้วพี่
ก็ตอนนี้เจ29
โอ้โห20 กว่าปีแสดงว่าพระองค์นี้อยู่พี่เจมานานมาก
อยู่มานานแต่ว่าอยู่ในคอพ่อก่อน
อ๋อ พอเริ่มโตหน่อยคุณพ่อก็เลยเริ่มไปใส่ทองให้
ใช่เพิ่งให้ปีที่ผ่านมาครับ
อ๋อครับแล้วก็ที่มีอยู่ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะฮะ
หลวงปู่ทิมนี่ก็พี่ปอสจระยองให้มา
ครับ
นี่ก็เป็นเฮียซันที่อยู่ร้านอลิพ่อป้าเขาให้มาเป็นพระพุทธชินราช
อ๋อเนี่ยฮะ
ข้างหลังเป็นพระนเรศวร
ครับ ก็เหมือนแบบผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูก็เลยให้พระเรามา
ก็เลยให้มา ใช่ ทั้งที่เขาบอกว่าจะเอาไปให้คนนี้เนี่ยแต่ไม่ให้เลยอยู่ๆก็มาอยู่ที่ผม
ครับครับคุณลุงครับสวัสดีครับคุณลุงจะกลับเลยฮะเรียบร้อยนะฮะ
มาจากลำพูน
คุณลุงได้ปฏิทินยังครับ ได้แล้วเนอะโอเคครับคุณลุงเดินทางปลอดภัยนะครับคุณลุงครับขอบพระคุณมากครับ
โอ้โชคดีครับ
ผมปลดเกษียณมา23 ปีแล้ว
ยังแข็งแรงอยู่เลยครับ
เอางี้สัมภาษณ์คุณลุงต่อก่อน
คุณลุงมานั่ง
เชิญครับคุณลุงครับเชิญครับ
เคยได้ยินชื่อเล็กลำพูนนะเมื่อปี 28ติดรางวัลเป็นร้อยเลย
อ๋อครับผม ครับ
อย่างนี้คุณลุงของดีเต็มคอเลยครับ
สมัยเมื่อ 2514 เนี่ยเล่นพระ
ครับ
สะสมมาเรื่อยๆไงแล้วตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมก็อยู่เมืองชล ผมก็เก็บพระปิดตาไว้เยอะเลยวัดเคอวัน
อ๋อครับ
แล้วก็ผมก็เฮียงนี่แจกไปเยอะเลยเดี๋ยวนี้ก็ยัง
แท้ไหมคุณลุงตอนนั้น
ตอนนั้นยังเกน้อยเฉพาะปิดตาอย่างเดียวพันกว่าองค์
จะตามไปเอาพระปิตาที่เขาให้เขาไปทำไงอะเสียดายไหมคุณลุง
ให้เขาไปแล้วไปเสียใจทำไม
ใช่คุณลุงคิดถูก
เพราะพระผมแย่นะองค์นี้นะต่ำกว่า10 ล้านไม่ต้องขาย
ขอดูได้ไหมคุณลุง ในระหว่างที่คุยพี่เจอยู่นะครับก็
สนุกสนุกสนุก
มีคุณลุงท่านนี้
เรา ก็ผมได้ความรู้เลย
ขอดูเอาแบบเร็วๆเลยขอคุณลุงเขาดู
องค์นี้ จะดูหามีเนื้ออย่างนี้ที่ไหนมีป่ะ
เนื้อเขาเก่ามากเลยฮะ
คุณลุงไม่แจกเลยแจกผมเลยได้ไหม
โอ้องค์นี้หลายตังค์เนี่ย
นี่ได้มายังไงเนี่ยคุณลุง
ได้มาสมัยนั้นไม่กี่พัน
เราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีมูลค่าใช่ไหม
ใช่ดิ
เราก็แค่ศรัทธาก็พอ
ใช่ ให้เจไปองค์ไว้
เนี่ยเป็นไงดู
แต่นายต้องให้
นี่
ตังเรามาทำบุญเพราะพระสอบสร้างนี่อะไร
ได้
กำลังพูดคุยพี่เจอยู่ครับมีคุณลุงท่านนี้นะฮะก็ได้เดินเข้ามาทักทายพี่เจนะครับ
เล็กลำพูน เล็กลำพูน
คุณลุงชื่ออะไรฮะ
เล็กลำพูนถ้า
ผมได้รางวัล
ออกไปนี่คุณลุงไปดูเนี่ย
แม่ผมไม่อยากดัง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ต้องดังแล้วเล็กลำพูนคุณลุงจะให้พระ
นี่นะ
เนี่ย
ชนาทิพย์ให้แล้วไปเอาแชมป์ได้เลยไหมเนี่ยผมเล่นฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณลุงเชียร์
2,000 นะ
พี่เจ
ไหม
เจียดิ
คุณลุงเนี่ยเขาจะเอาพระให้พี่เจนะฮะผมก็ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเห็นว่าคือพระองค์นี้เหมาะกับพี่เจนะครับ
ให้เป็นที่ระลึก แล้วนายให้เรามาทำบุญเท่าไหร่ก็ว่ากัน
โอเค โทษนะมาไงฮะ ค่าใช้จ่ายอะไรครับโทษนะฮะ
เดี๋ยว ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เป็นหมื่นเป็นหมื่น
เป็นหมื่น
คุณลุงครับอย่างนี้ครับอย่าเพิ่งถอดได้ไหมฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะวางไว้ก่อนคุณลุงจะให้องค์ไหนครับเอาที่คุณลุงอยากให้ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเลยจะได้สบายใจด้วย
ได้ครับ
เอาดีๆจะให้องค์ไหนคุณลุงจะให้ผมไปบูชาเนี่ยให้ได้แชมป์ชัยชนะ
เอาผ้าแบบไหนเอาเหนียว
เพื่อคนไทย
เอาเหนียวเอา
เหนียวไม่เอาผมไม่โดนยิง เอาชัยชนะผมจะยิงเขาเนี่ยคุณลุงเอาแบบผมจะยิงเขาดิ
เดี๋ยวต้องส่องก่อนนะ
สอง
ครับ
เอาที่แบบคุณลุงรู้สึกว่าถูกชะตาผมไม่เอาว่ามูลค่าเท่าไหร่มูลค่าเก็บไว้ข้างหลังเอาคุณค่า
ใช่พอถึงก็บอกว่าไว้ให้ทำบุญ
นี่ผมโชคดีนะนี่มาปีใหม่คุณลุงจะให้ของขวัญปีใหม่ผมเนี่ย
ของขวัญปีใหม่อาจจะได้กลับไปที่ญี่ปุ่นไปล่าแชมป์
เดี๋ยวผมให้ค่าน้ำมันกลับ เขาเรียกว่า
โอ้ยพระร่วงเลย
ค่าบูชา
พอบอกให้ค่าน้ำมันคุณลุงพระร่วงเลยไม่พอคุณแยกองค์ไหนดีกว่า
ก็ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเหมาะกับนายยังไงองค์ไหน
ก็ผมคนนครปฐมเนี่ย
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่กำลังดูอยู่ว่ามันเหมาะสม
คุณลุงเขาใช้เวลาคิดไม่นานแค่2 ชั่วโมงนี่แจกพี่เจไม่แจกน้องเอ็มอ้าวแล้วเรียบร้อย
นี่ถ้ามาแล้วผมมีวาสนาได้พระที่โชคดีมากเลยนะ
โชคดีพี่เจ
ผมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่มีใครมาแล้วแบบว่า
จะมาให้พระคนอื่นไม่มีนะ
แปลกใจมากเลยฮะ
คุณลุงให้ผมใช่ป่ะเดี๋ยวผมให้เงินคุณลุงด้วยเป็นแบบค่าบูชาและผมไปเอาเสื้อให้คุณลุงด้วย
เฮ้ยโอ้โห
อยู่หลังรถเสื้อทีมชาติ
ได้เสื้อด้วย จริงๆนะคุณลุงผมได้เสื้อตัวเดียวผมก็ดีใจแล้ววันนี้นะฮะเนี่ยคุยก่อนคุณลุงสองนานวันนี้พี่เจเขามาเซ็นให้ถึงที่นะครับ
ตัดสินใจองค์เดิมแล้ว
ครับฮะแป๊บนึง
ถ้ำเสือ
คุณลุงเบรก
พิมพ์เล็กถ้ำเสือทองครับ700กว่าปี
ถ้ำเสือพิมพ์เล็กครับคือองค์นี้เนี่ยอายุประมาณ700
สุพรรณบุรี
ปีนะครับ
สุพรรณบุรี
เอานี้แกะเลยดีกว่าแกะเลย
4,000 กว่าคน เอาแกะ
เดี๋ยวผมไปเอาเสื้อก่อน
ตัว
คือตอนเนี้ยพี่เจเขาไปเอาเสื้อให้อยู่เอางี้ไหม ผมซื้อเสื้อต่อได้ไหมผมให้ตัวละ 5,000 ได้ไหม
แต่อย่าไปบอกเขาดิ ขายดิแต่มาอย่าไปบอกเขาเดี๋ยวให้เราแล้วไปเที่ยวหาให้คนอื่นเอามา 5,000 ไปเอามา 5,000 ไป
คุณลุง วงการเนี่ยมันเข้าง่าย แต่มันออกยากนะคุณลุงงั้นอย่างนี้
ท่านเสีย
อันนี้คือแลก
ไม่แลกผมให้เขาเลย
อ๋อเหรอฮะโอ้ย
แล้วแต่ แล้วแต่เขาให้ผมทำบุญ
นี่เสื้อนะ
ให้ไปทำบุญ
ลุง
คุณลุงขอเลขบัญชี
ลุง ลุง พี่เจให้เงินทำบุญเยอะมากเลยพี่
ขอบคุณมาก เท่าไหร่1,000อ่ะ มองเห็นพัน
10,000คุณลุง
10,000
10,000อุ้ย
ขอโทษทีมองไม่เห็นสายตา
ค่าน้ำมัน
คุณลุงเล่นมุกโอ้ยขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
ขอบคุณนะครับ ถือว่าเอาไว้ให้ผมบูชานะอันนี้พุทธคุณอะไรคุณลุง
แค่คาดเมตตาแค่คาดคงกระพันดึง
แคล้วคลาดเมตตาแล้วก็แคล้วคลาดแคล้วคลาดสองอันเลยนะคุณลุง
เมตตาแค่คาดคงกระพัน ถามคุณ
ฟันแทงไม่เข้า
ใครก็เอาไม่ลง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลาผมจะให้พระนี่ผมจะต้อง จับองค์จากนี้ไป ขอให้เจฉันทำมากิจการอะไรให้ชนะเลิศ ทุกสิ่งทุกอย่างให้สมความปรารถนาทุกประการท่านสาธุสาธุสาธุ
คุณลุงขอบคุณครับ
คุณคนลุกเลยหลวงพ่ออยู่กับผมมา50 กว่าปี60 ปี
คุณลุงเลยให้มาอยู่กับผม
ครับ ให้อยู่คนดีนะผมส่วนมากจะให้คนที่มีชื่อเสียงทหารไปรบเกาหลีก็เลยกลับมารอดตายมาเมื่อคืนผมให้ไปเลย
ครับ สมัยก่อนครับจะเป็นอย่างนั้นนะ เอาพระยืมไปลบแล้วกลับมาเอามาคืน
เอามาคืนแล้วผมก็ให้ต่อไปเลย
ผมให้เงินคุณลุงไปถุงเท้าผมขาดเลยเนี่ยถุงเท้าผมขาดจริงนะเนี่ย
แล้วอันนี้ว่าไง
ให้ไงให้
แล้วผมให้ต่อได้ไหม
เอ้าผมให้พี่เอ็มไปแล้วตัวเนี้ย
ลุงเอา
นะ
เจเขาได้ยิน
ก็พูดกันตรงๆคนตรงอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
คนเสื้อ
เอางั้นเลย
เนี่ยลุงไม่เคยโกหกใครอ่ะแต่อย่าไปบอกเขาดิเอามา5,000ไปเอามา5,000ไป
คุณลุงให้เสื้อผม
เออ
แล้วผมต้องให้เงินคุณลุง
ไม่รู้ก็แล้วแต่เอามา5,000ไปเอามา5,000ไปไปทำบุญไง
อ้าว
ถือว่าไปทำบุญได้บุญด้วยนะ
ครับ
สาธุอ่ะไปแล้ว ให้ผมรับเป็นศิษย์ของผมเนี่ย
ใช่ครับ
ผมให้ในต่อเพื่อเอาไปทำบุญ
ผมมีแล้วคุณลุง
ของ ไม่เอาเก็บเองนะ
อันนั้นมีเบอร์ผมด้วยนะทีมชาตินะคุณลุง
เอางี้ขอแกะดูหน่อยฮะ
เดี๋ยวผมเซ็นให้
เฮ้ยมีกางเกงด้วยเหรอพี่เจ
ไม่มีอันนี้กระเป๋าเดี๋ยวคุณลุงจะเอาลายเซ็นไหม
อันนี้ เอา
ถ้าเอาลายเซ็นเนี่ยเอาไปขายต่อได้อีก10,000นะ
ให้ลูกเขยด้วย
นี่แหละต้องอย่างนี้
เอาตรงรักลูกเขยมากเลย
ก็ลูกเขยคนสุดท้อง
นี่ลูกเขยคนสุดท้อง
เพราะมันมี3 คน 2 คน
เสื้อเอ็มหัตถ์เทพนะครับเดี๋ยวให้
700 กว่าปี
พี่เจเซ็น
เฮ้ยถ้าปีนี้ผมได้แชมป์กับคาวาซากินี่ให้พาผมอีกนะ ต้องแต่คุณลุงต้องมีอายุที่ยืนยาวนะสัก100 ปี
สาธุอ่ะ
สาธุครับ
เล็กผมไปแล้ว
เล่นมุก
ไปนะ
โอเคครับคุณลุงครับขอบคุณมากครับ
คุณลุงเดินทางโดยสวัสดิภาพอย่าลืมนะผมได้แชมป์ผมจะทวงนะเล็กลำพูนไป
ครับ เมื่อกี้พี่เจโชคดีมากคุณลุงคุณเล็กลำพูนเขาให้พระมาองค์หนึ่งคืออย่างที่ผมบอกว่าพี่เจเป็นคนน่ารักไปที่ไหนก็จะมีแต่คนเมตตาเมื่อกี้เนี่ยอยู่ดีคุณลุงท่านนี้ก็เอาพระให้ผมยังงงเลยนะฮะให้พี่เจด้วยที่งงคือไม่ให้ผมโกรธมากเลยครับเมื่อกี้แอบมองค้อนด้วยนะ
แต่งงนะ700 ปีนะ
เป็นพระกรุเป็นพระเก่านะครับถือว่าวันนี้เนี่ยพี่เจมาปุ๊บเนี่ยโชคดีมากเลยฮะ
โชคดี
แล้วเดี๋ยววันนี้ต้องไปเอาพระปิดตาเงินล้านให้พี่
ครับ
อ่ะแป๊บนึงนะ
นี่ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยเนี่ย จะได้พระปิดตา จะไปซื้อถุงเท้าใหม่ด้วยวันนี้ เฮ้ยลืมเนี่ยเช่าอะไรบิกเนี่ย
มีนางพญาอยู่อีกองค์นึงครับ
เหรอผมไปโดนมาตอนไหนวะเนี่ยลืมนี่กดเพลิน
นี่ฮะ ผมก็มัน พระที่พี่เจเช่าไปนะครับในปลายปีที่แล้วมั้งผมจำไม่ได้น่าจะเป็นเดือนตุลาเหรอแป๊บนึงนะอ๋อเดือนประมาณเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนตุลา
ใช่ใช่ โอ้โหกี่เดือนนี่พีเอ็มองค์นี้ช่วยอะไร
ที่ พระนางพญาก็ช่วยเสริมเรื่องของ อำนาจด้วยครับเรื่องของแบบมีบุญและบารมีด้วยจริงๆนางพญาเนี่ยผู้หญิงชอบห้อยกัน เหมือนจะได้คุมคนในบ้านอยู่
ถ้างั้นไม่ได้
อย่าไปให้แฟนห้อยใช่ฮะ
ห้าม ถ้าไปให้แม่นี่คือแบบตอนนี้ก็ number one แล้วนี่ตอนนี้
อ๋อ ให้คุณแม่ก็ดีนะฮะ
โอ้โหตอนนี้เขา number one อยู่แล้วในบ้านใหญ่สุด
ต้องยอมให้คุณแม่ใหญ่สุดนะฮะ
ต้องยอมให้แม่
นี่นะครับที่พี่เจเช่าไปแต่ว่า
สวยเนาะ
นี่เงินล้านสวยพี่เจลองดู
ไม่เคยแบบเห็น
คือองค์เนี่ยเป็นพระที่ผมเอาออกมาจากในเซฟหนึ่งเลยรายละเอียดพระเขาเนี่ยค่อนข้างคมชัดมากๆแล้วก็พระเนี่ยแทบต้องบอกรอยลานเนี่ยแทบไม่มีเลยเป็นพระที่ผิวตึง
ครับ แล้วเราควรที่จะใช้หรือควรที่จะเก็บ
พี่เจบูชาขึ้นคอได้เลยคือต้องบอกรุ่นเนี่ยพี่เจมีรู้ story ไหมฮะทางวัด
อ๋อทางวัดอ่ะ อะไรอะเลยเป็นเรื่องเงินล้านอะ
ใช่เหมือนเขารวบรวมเงินได้ในปีนั้นนะประมาณล้านกว่าบาทเป็นเงินที่เยอะที่สุดที่ทางวัดจะหาได้เลยและพระตอนนั้นเขาสร้างพระรุ่นนี้พอดีเขาเลยให้ชื่อพระรุ่นนี้ว่าเป็นพระปิดตาเงินล้านคือชื่อดีมากและสร้างน้อย 4,000 กว่าองค์ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่าปัจจุบันเป็นพระยอดนิยมไปแล้ว
คือราคาแบบไปสูงแล้วแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยปล่อยพระอยู่แล้ว
คือ ใช่คือถ้าพี่เจไม่ปล่อยพระดีเลยครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมูลค่ามันจะไปเรื่อยๆแต่ถ้าคนที่เช่ามาแล้วปล่อยไปเนี่ยบางทีเรารีบรีบร้อนเนี่ยราคาอาจจะไม่ได้ตามที่เราหวังไว้แต่ถ้าพี่ไม่ปล่อยเชื่อผมเก็บให้นานเพราะราคาพวกนี้ไปแน่นอนมันเป็นเหมือน
แล้วก็บูชา
demand supply พระมีจำนวนจำกัดแต่คนที่เข้ามาต้องการมันมากขึ้นเรื่อย
ครับ ต้องการ คือมือเขาแบบชัดเจนมาก
ๆคือองค์นี้สวยครับเป็นพระที่บอกอย่างที่บอกว่าตั้งใจเอาออกมาให้พี่เลย ตอนที่พี่เจมานะครับเขามีพระอยู่3องค์ที่ห้อยอยู่ที่คอนะฮะ
แต่กลับไปมีกี่องค์เนี่ยเลย
แต่กลับไปเนี่ยพี่เจจะมีพระเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาพระใส่ให้พี่เจเพิ่มแล้วกันซึ่งองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพระที่คุณลุงให้พี่เจมาอีกองค์หนึ่งเป็นพระที่พี่เจเช่าผมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้พี่เจเลย
5 องค์
แล้วตอนพี่เจไปอยู่ที่นู่น
ครับ
ลำบากไหมพี่
โอ้โหมัน
อาหารการกินการเป็นอยู่
อาหารอร่อยอาหารการเป็นอยู่เนี่ยพอเราชินแล้วสบายคือนักบอลอะเราไปอยู่เขาเช่าให้หมดบ้านรถ พี่มีหน้าที่ทำผลงานให้ดีแต่การที่ทำผลงานให้ดีคือมันก็มาพร้อมกับความกดดันถ้าผลงานดีมันทำอะไรก็ได้ผลงานไม่ดีเนี่ยเราอยู่คนเดียวไง
เป็น
เราต้องการ กำลังใจใช่ไหมก็โทร
ครับ
ผมก็โทรหาแม่ทุกวันคุยกับแม่กับเพื่อน กับผู้ใหญ่รุ่นพี่อะไรเงี้ย ก็ดู YouTube ให้มันแบบ
ผ่อนคลายอ๋อ
สนุกสนานใช่
โอ้แต่พี่เจก็อยู่ได้เนอะ
6 ปีเลย
เหมือน
จริงๆไปอยู่มันก็สนุกนะ แต่พอกลับมาบ้านเวลาได้กลับมาบ้านรู้สึกแม่งสดชื่นกว่า
อ๋อมันคนละอารมณ์เลยเหรอ
มันจะคนละอารมณ์เหมือนเราไปอยู่เราไปทำงานอยู่บ้านคือการพักผ่อน
อ๋อ เหมือนกับกลับมาเติมพลัง
ใช่อะไรเงี้ย
นี่ก็ชาร์จแบตเต็มเลยพี่เจ
มีความสุขไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนผมไม่เคยได้หยุดนานแบบนี้มาก่อนปกติก็จะไป
แบบ อันนี้กลับมากี่เดือนนะฮะ
เดือนนิดๆก่อนหน้านี้ก็ปีแล้วก็ไม่ได้หยุดไงก็ไปทีมชาติ
อืม
ถ้าปีนี้ผมไปทีมชาติผมก็ไม่ได้หยุดก็ยาวอีก ปกติก็พัก25 วันเดือนนึงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เรามีทีมชาติก็ไปทีมชาติใช่ไหม
แต่อย่างปีนี้อย่างพี่เจไม่ได้ไปเตะ AFF นี่คือ
ครับ
มุมมองคือถือว่าเป็น
ก็คือต้องบอก3 ปีมาผมฉีก เกือบ13 ครั้งแล้ว กล้ามเนื้อฉีกใช่แล้วแบบผมรู้สึกว่า
กล้ามเนื้อฉีก
ตอนนี้ผมก็29แล้วเรารู้สึกว่า เรา กล้ามเนื้อเราถ้าใช้มากมันน่าจะผมอาจจะ เล่นได้อีกไม่กี่ปีละ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเพราะผม
อ๋อมันมีอายุของมัน
มันมีอายุของมันฟุตบอลมีอายุของมันไงพี่
อืม
คือก็ยังมีเด็กๆหลายคนที่เขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเล่นแต่ว่าร่างกายเราอาจจะ ไม่ยังไม่ไหว
แต่มุมมองก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยจริงๆได้มีโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้
ได้เฉิดฉายได้รู้
มา แต่นี่นะฮะผมก็จะเอาตะกรุดเนี่ยดอกนี้ที่ให้พี่เจครับใส่ไปข้างหลังด้วยเลย
สวยเนอะ
จริงๆตะกรุดสาริกาหายากมากพี่เจ
นี่ผม เอามาเพื่อการนี้เลยเนี่ยเอามาให้ดูว่าพี่เอ็มให้ผม
เอามา ขอบคุณมากเลยครับเพราะตอนที่ให้พี่เจไปพี่เจก็ถามว่าผมโพสต์ให้ไหมผมก็ไม่เป็นไรพี่เจคือจริงๆก็อยากให้พี่ส่วนตัวแหละฮะแต่พี่เจเอากลับมาแล้วก็มาบอกอีกว่าผมให้อีกผมขอบคุณมากจริงฮะ
ครับ เพื่อ นี่เป็นไง
ประมาณนี้นะครับ
กลับมาทำไมพระเต็มขนาดนี้
ใส่ให้พี่เจเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวให้พี่เจเอาไปลุยศึกนะครับนี่เจลีกปีนี้นะฮะ แชมป์อย่างเดียวพี่เจนะแชมป์เดียวนะพี่นะ
แชมป์
ครับอวยพรให้พี่เจครับได้แชมป์ปีนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวบิ๊กแชมป์บอลไทยเอาไปลงอีกพี่แชมป์
พี่แชมป์ครับอย่าลืมฝากไปลงด้วยนะฮะจะได้โปรโมทช่องผมด้วยนะฮะเพราะจริงๆฟุตบอลกับพระเครื่องมันใกล้กันนิดเดียวครับ ผมก็ชอบเตะบอล
เรียบร้อยตอนนี้ต้องไปตรวจกระดูกสันหลังคอแล้ว
มันหนักขึ้นเลยนะพี่ก่อนจะลาจากกันเดี๋ยวให้พี่เจ ให้แรงบันดาลใจสั้นๆกับพี่ๆ FC ทุกท่านดีกว่า
ก็สวัสดีช่องพี่เอ็มนะครับหัตถ์เทพนะครับก็น่าจะมีคนดูมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok ก็ตามนะครับก็ เจเองก็ ขอบคุณที่ทุกคนได้แรงบันดาลใจจากเจแต่ทุกคนก็เป็นแรงบันดาลใจให้เจเหมือนกันที่ทำให้ได้สู้ชีวิตต่อไปแล้วก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ได้จากพี่เอ็มแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ พี่อุ้มด้วยนะที่ทำให้ผมตัดสินใจได้มาเช่าแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มาเจอกัน
ครับ
ก็นิสัยดีเหมือน ในกล้องเลยครับหน้าตาดีหล่อ ครับก็ขอให้ ช่องมีแต่ความเจริญเติบโตขึ้นไปนะครับร่ำรวยแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับการเช่าพระมันก็ ถ้าเราชอบไม่มีคำว่าแพงครับอยู่ที่ว่าถูกใจแล้วก็ศรัทธาขนาดไหนนะครับก็จะถูกจะแพงอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจมันสูงกว่ามูลค่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งอาจจะเก็บได้ ใช้ได้ก็แล้วแต่คนจะชอบแบบไหนนะครับ
ก็ประมาณนี้ฮะผมอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพราะพี่เจพูดไปหมดแล้วนะฮะผมก็ได้ยืนบิดเลยนะพี่เจชมแล้วเขินเลยฝากพี่เจปิดช่องอีกทีนึงฮะ
ได้ครับถ้าใครอยากจะมาร้านพี่เอ็มก็ search ได้นะมี map Google นะครับร้านพี่เอ็มหัตถ์เทพอยู่เกาลาปะพฤกษ์นะฮะก็ยูเทิร์นได้ผ่านถึงนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเปลี่ยนจากโล่เงินจะเป็นโล่อะไรนะทองคำ
โล่ทอง
แน่นอนว่าถ้าชอบกดไลค์ถ้ารักกด love นะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่เอ็มหัตถ์เทพนะครับ Subscribe เยอะๆนะครับก็หวังว่าจะมีคอนเทนต์อะไรสนุกๆออกมาแบบ real time จริงๆและอย่าลืมติดตามชนะ Channel ก็ผมก็ทำเอาตามใจตัวเองครับ
อย่า
อยากทำก็ทำ
ลืมฝาก FC ไปกดติดตามด้วยนะครับ
กดติดตามไว้นะผลงานดีก็จะทำผลงานไม่ดีก็ไม่ทำเดี๋ยวโดนด่า
ครับ คือก็เป็นช่องที่แบบช่อง
เป็นอยู่ชีวิตของผมเนี่ยก็ถ่ายง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวของพี่เจก็คือแบบ การกินอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะผมต้องบอกอย่างนี้ว่าพี่เจเป็นคนที่น่ารักนะไปที่ไหนก็มีแต่คน
ครับ ครับ
รักนะฮะคนเมตตาก็อย่าลืมไปฝากไปกดติดตามช่องพี่เจด้วยผมกับพี่เจขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่เจครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีเกมให้ร่วมสนุกกันนะครับก็จะให้ร่วมทายของรางวัลเนี่ยเป็นเสื้อทีมฟุตบอลของเอ็มหัตถ์เทพ
ขอบคุณครับ
FC นะฮะด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับตัวนี้มีลายเซ็นพี่เจด้วยนะครับนี่ข้อดีคือตรงนี้เลยซึ่งพี่เจเนี่ยเซ็นให้ผมนะฮะมีแค่ตัวเดียวเสื้อผมลายเซ็นพี่เจมาแหยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยครับสุดยอดเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งครับคือผมจะให้ปฏิทินไปด้วยก็คือคู่กันนะครับแต่ของรางวัลเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวก็เลยอยากที่จะ ให้ไปร่วมเล่นเกมใน YouTube นะครับโดยเกมง่ายๆเลยให้ทายว่า1พี่เจเนี่ยเช่าพระปิดตารุ่นอะไรจากผมไป2เลยเป็นเนื้ออะไร3ปีอะไร4นะฮะเหตุผลที่ทำไมผมต้องให้เสื้อ มี4ข้อนะครับไปคอมเมนต์ที่ใต้ YouTube นะฮะผมมีรางวัลเดียวก็ขอแจกที่ YouTube แล้วกันฝากพี่ๆทุกท่านเข้าไปติดตามด้วยนะครับแล้วไปร่วมสนุกกันเดี๋ยวผมจะดูเหตุผลที่ผมชอบนะครับแล้วผมจะแจกท่านเลยนะครับฝากด้วยนะฮะ